ครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็น ครับผม ช่วง หกโมงเย็น หกโมงครึ่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที พอดีเลย ครับ ก็ตอนนี้กะว่าจะไป เดินตลาดนัดสักหน่อยนะครับ ตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลาครับผม ต้องข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นตลาดนัดที่เขาขายของ วันเสาร์วันอาทิตย์ครับผม ของย่านรามคำแหง ครับ เขาก็จะมีขายทุกอาทิตย์นะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ นอกจากวันสำคัญวันทางโรงเรียนเขามีกิจกรรมเขาไม่ให้ขายก็ขายไม่ได้ ครับ แต่ผมก็เลยบันทึกคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยกัน ระหว่างทาง ระหว่างบรรยากาศ ช่วงเย็นของรามคำแหง เผื่อ บางท่านอาจไม่เคยมาไม่รู้จัก ครับผมหรือว่าอาจจะเคยอยู่เคยพักอาศัยเคยอยู่แถวเนี้ย ก็จะได้รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปมั่งหรือเปล่า ยังเหมือนเดิม ยังคงเดิม หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ครับ ครับผม ข้าวของเครื่องใช้เขาก็มีขาย บางส่วนก็มีเปลี่ยนแปลงมีร้านนั่นร้านนี้เพิ่มเข้ามาใหม่ ครับอันนี้เป็นสามแยกนะครับสามแยกวัดเทพลีลา ครับ ฝั่งทางด้านโน้นก็เป็นมอราม ครับผม ครับก็ให้ได้รับชมกัน ครับผม เนี่ยเหมือนอย่างตรงนี้ ตรงนี้ก็ มีการเปลี่ยนแปลงฝั่งทางเนี้ยทางลงทางร้านฝั่งทางเนี้ย ครับก็เดี๋ยวข้ามสะพานไป ฝั่งทางด้านนู้นของโรงเรียนครับผม ก็เดี๋ยวหยุดกล้องพัดกล้องก่อนนะครับทุกคน ครับโอเคขึ้นสะพานมาแล้ว ครับผมเนี่ยอยู่บนสะพาน เห็นไหมครับโรงเรียนโรงเรียนเทพลีลา ครับผมคนมาตลาดเยอะเลยครับเห็นไหมครับมอเตอร์ไซค์จอดเต็มเลย ครับผมทางนี้ก็เป็นแยก สามแยก ให้ได้รับเอ่อได้รับชมกัน ครับโอเคเดี๋ยวผมลงสะพานก่อนเดี๋ยวผมพอดกล้องอีกทีหนึ่ง ครับผม ครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงทางเข้าแล้วประตู ประตูทางด้านหน้าของโรงเรียน ครับไปเข้าไปกันเลย ครับผม คนก็เยอะนะครับวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ ครับวันสุดท้ายที่เขาขายกัน ครับผม เห็นไหมครับคนเยอะมากเลย กับข้าวก็เยอะของก็ขายเยอะมีมากมายหลายอย่าง ครับ ครับผม ทุลงทุเรียนเขาก็มีขาย เห็นไหมครับ ครับ น่ากอกน่ากิน ครับผม ฝั่งนี้จะเป็นโซนของใช้ เสื้อผ้า ด้านขวานี่ก็จะเป็นอาหาร ครับปัญหาเป็นอาหาร ครับ โอ้คนเยอะครับร้อนด้วยอบอ้าว ครับ เห็นของมั่งไม่เห็นของมั่งนะครับทุกคนคนเยอะ คนเยอะมากเลย ครับ กับข้าวเขาก็มีมากมายหลายอย่าง ครับผม โอเคครับทุกท่าน คลิปนี้ผมก็ขอพักขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ